สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีทาง Channel YouTube แบบไลฟ์สดนะครับ เจอกันทุกวันนะครับ สิบแปดนาฬิกาจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เวลา สิบนาฬิกานะครับ ประมาณ สิบนาฬิกานะเสาร์อาทิตย์นะครับผม ส่วนทาง Channel YouTube เจอกันทุกวันนะครับ เจ็ดโมงเช้านะครับ ก่อนไปทำงานหรือระหว่างทำงานนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวเลขนะครับสำหรับคนที่รักตัวเลขทุกคนนะครับผมอ่ะโอเค ก่อนอื่นผมขออนุญาตนะครับแชร์ลิงก์ไปยังชั้นเรียนสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคมาแล้วมาแล้ว Channel YouTube เจอกันทุกวันนะครับ เจ็ดโมงเช้า อ่าโอเค นะครับ <laughs> เสียงดังนิดนึงนะโอเควันนี้เป็นกลุ่มเลขที่ยังอยู่ในอ่า อ่าลำดับของ Channel YouTube อยู่นะครับ ส่วนทางอะไรนะ ทางเพจเนี่ยไอ้ทางชั้นเรียนเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะมีท่านหนึ่งขอไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาขึ้นให้นะแต่วันนี้เป็นของ Channel YouTube นะครับก็คือเลขกลุ่ม สี่หกหนึ่งเก้า สี่หกหนึ่งเก้า นะหวยตั้งชื่อว่าสื่อสารบทวิเคราะห์นะครับ สื่อสารบทวิเคราะห์ยิ่งอยากเขียนยาวๆจะได้เข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองรีวิวว่าสื่อสารบทวิเคราะห์มันเป็นยังไงนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเราพูดถึงที่มาที่ไปก่อนสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับ สี่หกหนึ่งเก้า ประกอบไปด้วยเลขคู่ สาม คู่ด้วยกันก็คือ สี่หกหกสี่ นะครับ หนึ่งหกหกหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับทั้ง สาม คู่คุยทำรีวิวไปแล้วสามารถกลับไปชมรีวิวย้อนหลังได้นะครับผมส่วนทาง เลขกลุ่ม สาม ตัวก็ทำไว้แล้วเช่นกันก็มี สี่ สี่หกหนึ่ง นะครับ สี่หกหนึ่ง หนึ่งสี่หก นะครับ สี่หกหนึ่ง หนึ่งสี่หก แล้วก็อ่า หกหนึ่งเก้า เก้าหกหนึ่งครับ สี่หกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหกสี่ ไม่ใช่สี่หนึ่งหก สี่หกหนึ่ง หนึ่งหกสี่ แล้วก็ หกหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งหก นะครับ คุยทำรีวิวไว้แล้วเนาะนะครับก็ถ้าใคร ถ้าใครสนใจอยากจะดูเลขกลุ่มสามตัวกลับไปดูได้นะครับผมอ่าบอกหลายๆคลิปนะครับว่าเลขคู่สองตัวเลขกลุ่มสามตัวนะครับครูเอกจะทำแบบสลับไปมาได้หน้าหลังเช่น สี่หกหกสี่ อะไรเนี่ยแล้วก็อย่างเช่น สี่หกหนึ่ง หนึ่งหกสี่ เนี่ยครูเอกก็ทำได้นะครับแต่ว่าก็ เพราะว่ามันห่างกันแค่ตำแหน่งสองตำแหน่งนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสี่ตัวเนี่ยครูเอกขอทำเป็นตำแหน่งเลยนะครับเพราะมันห่างกันมากเพราะฉะนั้นถ้าใครขอเลขมาอย่างเช่นอ่า สี่หกหนึ่งเก้า สี่หนึ่งหกเก้าอะไรพวกนี้มันเหมือนกันไหมครูไม่เหมือนนะครับตำแหน่งเดียวครูเอกก็ถ้าเป็นเลขสี่ตัวนะครูเอกตัดออกเลยนะครับขอมาใหม่เลยนะครับครูเอกจะอ่านให้ทีละตัวเลยนะครับมันจะได้แบบภาพมันจะต่างกันอยู่พอสมควรนะครับมันจะได้ลงลึกดีเทลจะได้เข้าใจว่าอ๋อเลขมันต่างกันแบบนี้สลับรหัสต่างกันปุ๊บมันก็จะได้ต่างกันเลยอะไรเงี้ยถ้าเป็นเลขรีวิวเลขสี่ตัวก็จะพิเศษหน่อยนะครับผมอ่ะโอเคมารีวิวกันนะครับ ชื่อที่ครูเอกตั้งคือสื่อสารบทวิเคราะห์เนี่ยครูเอกขอพูดถึงสี่ตัวหลังก่อนนะไอ้ด้านหน้ากลุ่มนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็คือสื่อสารบทวิเคราะห์จะเป็นอย่างไรอ่ะเรามาดูตำแหน่งของมันก่อนนะครับ ตำแหน่งของมันก่อนนะครับ เลขเก้าท้ายนะครับข้อเด่นของเลขเก้าท้ายคือเป็นคนที่ ชอบหาทางออกมีอิสระในตัวเองสูงนะครับ มักจะคิดค้นอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ แม้แต่สิ่งนั้นยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเขาเป็นคนที่ชอบหาทางใหม่ ชอบหาทางแปลกใหม่ที่มันไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร แต่ว่าไม่ได้แบบลักษณะแบบว่า เป็นไปไม่ได้อะ นึกออกไหมเลขเก้าเนี่ยท้ายเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรมันเป็นไปได้แต่แค่คนอื่นเขาไม่ไม่คิดจะทำแค่นั้นเองเขาเลยเลือกทำ นะครับเขาไม่ได้เป็นคนปิดกั้นตัวเองแบบไม่ได้ปิดกั้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ลุยทุกอย่างที่มันสมมุติอันไหนเป็นไปไม่ได้เขาจะไม่ได้ทำในสิ่งนั้น นึกออกใช่ไหมครับมัน คือทำแต่ว่าไม่ได้ทำขนาดนั้น คือถ้าจะบอกว่าไอ้เลขไหนล่ะที่มันจะทำให้ลักษณะของไอ้ความคิดกว้างไกลอะไรที่แบบโอ้โหสุดโต่งมากๆอะไรพวกนี้เลขศูนย์ครับเลขศูนย์เป็นมากกว่าเลขเก้าเยอะ เป็นท่าเดียวกันด้วยแต่ว่าเลขเก้าเนี่ยเขาจะไปเฉพาะเชิงที่มันบวกเป็นไปได้ผมเคยพูดถึง ตัวอย่างถึงคนเลขเก้าไว้บ่อยเหมือนกันนะครับคนที่มีตัวตนเป็นเลขเก้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอย่างเช่นในเรื่องรองเท้าเนี่ยแหละ ก็ใส่รองเท้าปกติแต่แค่มันสองข้างมันคนละสี ก็ใส่เหมือนหมอบีแกใส่เห็นไหมแต่ว่ามันทำได้ไหมทำได้รองเท้ามันไซส์เดียวกัน อาจจะคนยี่ห้อก็จริงแต่มันเออใส่ได้สบายแค่คนละสีแต่มันก็คือรองเท้านึกออกใช่ไหมครับมันก็แค่รองเท้า <laughs> นึกออกใช่ไหมแต่บางคนบอกเฮ้ยมันแปลกมันโอ้ยใครก็ทำกันอะไรเงี้ยแต่มันทำได้นี่คือความแปลกของเลขเก้าแต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ เพราะฉะนั้นคนจะบอกว่าคนเลขเก้าเพี้ยนก็ไม่ได้สำหรับผมผมมองว่า บางคนอาจจะมองว่าเพี้ยนก็ได้ แต่สำหรับผมผมมองว่ามันก็เขาคิดต่างเขาแค่เป็นคนคิดต่างคิดไม่เหมือนใครชอบทำอะไรใหม่ๆนะครับซึ่งเลขเก้าจะมีความคล้ายเลขสี่แต่ว่าเลขสี่นี่แค่ต้องการหาคำตอบแต่ว่าเลขเก้านอกจากจะได้คำตอบแล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆด้วยข้อดีเป็นแบบนี้ อ่าแต่ข้อด้อยถามว่าอ่าถ้าไม่ใช่เป็นคนคิดเพี้ยนแล้วหมายถึงอะไรนะครับ ถ้าข้อด้อยของคนเลขเก้าท้ายนะ จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยทำอะไรตามคนอื่น ทำตามคนอื่นยากอะ่ะนึกออกไหมพอมันทำตามคนอื่นยากปุ๊บมันก็เลยแบบ <laughs> จะบอกว่าไงดีล่ะ ก็ไม่เอาอ่ะ my way อ่ะนึกออกไหมมันทางฉันน่ะเธอจะมา คือขนาดเลขเก้าจะต่างจากเลขห้านะถ้าเลขห้าเนี่ยมันเป็นทางตัวเองถูกไหม แต่ก็อ่ะอธิบายมาสิว่าทางของนายเป็นยังไงถ้าอยากให้ฉันเปลี่ยนแต่เลขเก้าเนี่ยต่อให้อธิบายแล้วก็ถ้าเขาจะไปทางนั้นเขาก็ไปนะก็ทางนี้ก็ดีฉันชอบแบบนี้ไม่ต้องเอาแบบเธอได้ไหม <laughs> อะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมแต่แบบจะไม่เปลี่ยนไม่ค่อยเปลี่ยนข้อด้อยคือเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองยากหน่อยนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหนึ่งแนวคิดแต่เชื่อไหมว่า พอมันเป็นหนึ่งเก้าปุ๊บแนวคิดของคนเลขเนี่ยมันดันเป็นแนวคิดที่แบบ จะบอกว่าเอาแต่ใจก็ได้นะแต่ถ้าพูดในมุมดีก็คือเขา เป็นคนแน่วแน่ในสิ่งในความแตกต่างนั้น เพราะฉะนั้นเขาเป็นผู้นำในการคิดอะไรใหม่ๆมากๆคือแบบเอออยากคิดมันต้องต้องได้แบบนั้น เอาไอเดียมาคิดออกมาให้มันได้ชัดเจน คือเหมือนปิ๊งปุ๊บทำปั๊บปิ๊งปุ๊บทำปั๊บปิ๊งปุ๊บทำปั๊บคนนี้เลยคิดเร็ว คิดเร็วมีแนวทางชัดเจน อ่านึกออกไหมแนวทางหลากหลายแต่ว่า คิดปุ๊บต้องได้ทำ อ่านึกออกใช่ไหม แล้วข้อดีกว่านั้นก็คือตำแหน่งต่อมาปุ๊บมันเป็นเลขหกไง มันต้องดูดีที่สุดมันต้องผ่านกระบวนการที่เขาจะเป็นคนที่ คิดเร็วแต่ ใช้ใช้วิธีการที่จะสังเคราะห์มันออกมา นานหน่อย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เหมือนทำก่อนอะทำก่อนแต่จะแบบ ไปจูนหน่อยตึ๊ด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 อะไรพวกเนี้ยให้มันเข้าที่ผมนึกถึงคุณที่เขาทำ เอ่อเขาอยู่วงอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วที่เขาทำเพลงพวกอิเล็กทรอนิกส์อ่ะอืม จำชื่อไม่ได้ละ <laughs> คือที่ที่เขาแบบคิดอะไรใหม่ๆปุ๊บแล้วเขาก็จะมาปรับมาเปลี่ยนมาอะไรมาสังเคราะห์อะไรของเขาเป็นเสียงดนตรีใหม่ๆอ่ะเออเขาเป็นคนประมาณนั้นถามว่าทำยากไหมก็ยากนะ แต่คิดแล้วมันทำเลยไงแต่ไม่ใช่การทำแบบว่าแบบ inner นะหมายถึงว่าอันนี้มันไม่มีใครทำอ่ะ อยากลองทำแล้วทำจริงจัง นึกออกไหมเออหกหนึ่งเก้าเนี่ยคืออยากลองทำอยากสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ๆแล้วจริงจังด้วยทำให้มันเกิดขึ้นมาได้ถ้าเหมือนรถเหมือนเหมือนคนที่จะสร้างรถมาสักคันหนึ่งก็จะคิดแบบเอ้ยรถแบบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่เคยมีในโลกเนี่ยลองสักหน่อยปั๊บ แต่ว่าตอนเอาไปลองเนี่ยทำจริงจังนะ ทำแบบทำให้มันออกมาดูดีที่สุดอะ เออนี่คือคนหกหนึ่งเก้าทุกอย่างเหมือนผ่านการวิเคราะห์จากความคิดใหม่ๆอันนั้นอะ เพราะฉะนั้นคนเลขเนี่ยผมมองว่า ถ้าเกิดว่าเป็นนักครีเอทีฟหรือว่าเป็นคนที่แบบอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกเนี้ยเขาทำได้เก่งนะ เขาทำได้เก่ง นะครับลองเอาไปเปรียบเทียบกับตัวเองเดี๋ยวว่าตัวเองเป็นคนแนวนี้หรือเปล่าคือ ไม่ค่อยชอบคนเห็นเป็นหกหนึ่งก็จะบอกโอ้โหคนนี้คิดนานคิดอะไรแต่พอดีมันเป็นเป็นกลุ่มนะตามลำดับเป็นหกหนึ่งเก้าคนเก้าท้ายมันก็จะไม่ได้แบบว่าคิดย้ำไปย้ำมาหรือว่าจะอะไรแบบ ถ้าหกหนึ่งท้ายหรือหนึ่งหกท้ายนี่ว่าไปอย่างแต่พอมันเป็นเก้าท้ายเนี่ย แน่นอนตัวตนเขาต้องแบบว่า อยากให้มันเกิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่แค่ตอนทำหรือว่าตอนสร้างไอเดียอะไรมาเนี่ยเขาจะเรียบเรียงอยู่พอสมควร ให้มันออกมาดูดีด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ พอทำได้เอ้ยรถติดแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่คือถ้าหมดเขาเป็นช่างซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าแค่รถติดแล้ว นึกออกใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่แค่เอ้ยซ่อมปุ๊บเอ้ยรถติดแล้วไปไปไปเดี๋ยวไปทำเขาจะทำจนแบบ คือถ้ามีรถมาเขาจะซ่อมจนแบบอืมนะมันจะทุกนี้ปุ๊บปุ๊บซ่อมจนเสร็จแล้วเอาไปขับเหมือนรถปกติเลย จะเป็นคนประมาณนั้นเพราะนั้น คือมันมันเหมือนไอเดียออกมาได้ผ่านการกลั่นกรองผ่านการสังเคราะห์ผ่านการวิเคราะห์มาอย่างดีว่าเออจะต้องไปยังไง แล้ว ตำแหน่งต่อมาพื้นฐานเป็นเลขสี่วิธีการทำงานก็คือการสร้าง connection ออกไปข้างนอกการสื่อสารการพูดจา หรือไม่ใช่การพูดจาก็อาจจะเป็นการแบบนำเสนอเก่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนคนนี้ ได้วิเคราะห์ได้สังเคราะห์ได้อะไรขึ้นมาไอเดียต่างๆใหม่ๆเนี่ยเขาสามารถนำเสนอคนอื่นได้ดีแล้วไม่ใช่การนำเสนอแบบเชิงวิชาการด้วยนะบางทีก็นำเสนอแบบแปลกๆแบบหวือหวาแบบให้คนเห็นว่าโอ้ น่าสนใจดีเออเออเออนำเสนอแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยมันจะมีความหวือหวาแล้วไปทำให้คนเนี่ยประทับใจ คนนี้ทำได้เก่ง นะครับคนนี้ทำได้เก่ง เออเหมือนจะเครียดแต่ก็ไม่เครียด นึกออกใช่ไหมเหมือนจะเครียดแต่ก็ไม่เครียดเหมือนจะเล่นแต่ก็ไม่เล่น เพราะมันทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับอ่านี่คือเชิงบวกนะครับส่วนเชิงลบของเลขนี้มันต้องมีมันต้องมี ทุกเลขมีบวกมีลบอยู่แล้วนะครับ เชิงลบของคนเลขนี้คือเป็นคนที่เน้นเขาเรียกว่าอะไร เน้นไปในทางสิ่งที่เขาอยากจะทำเท่านั้น เขาจะไม่ไปเน้นไปทางชาวบ้าน ทั้งทั้งสี่เลขนะสี่หกหนึ่งเก้าเนี่ยมันเป็นตัวเองทั้งหมด ทุกอย่างมันต้องออกจากตัวฉันถ้าจะฟังก็คือมันไม่สนหรอกว่าคุณจะพูดอะไรฉันไม่สนหรอก <laughs> คุณจะให้ทำอะไรมีความเป็นตัวเองสูงมาก นะครับคนเลขนี้ก็เรื่องอารมณ์ก็คือแบบ ต้องชั้นต้องชั้นอะไรอย่างเงี้ยถึงจะมีคนมาพูดว่าถ้าไม่โดนใจนะไม่สน นะครับนี่คือข้อด้อยนะก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับส่วนด้านหน้าอันนี้ทีเด็ดเหมือนกัน เปิดบุคลิกมายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเอาง่ายๆยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าถึงคนง่ายแต่ตัวตนเขาเป็นคนที่มั่นใจมาก นึกออกใช่ไหม เหมือนกับแบบเราเห็นคนนี้เขาเขายิ้มยิ้มยิ้มเราจะเข้าไปคุยเขามีกำแพงของเขานะ เออเหมือนเหมือนเป็นดาราน่ะ นึกออกไหมดาราที่ต้องยิ้มให้ทุกคนแต่เวลาที่ใครจะเข้าหามันจะแบบ เออนะมันจะไม่เหมือน ผมมองแบบไหนดี ถ้าแบบน้องทอยก็น้องทอยเขาจะไม่ค่อยยิ้มนะ <laughs> เขามีแต่กำแพงนะเออแต่เวลาถ้าเขาอยากคุยก็พูดคุยอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็เหมือน ผมว่าเหมือนน้องโบกี้ เพื่อนกันใช่ไหมกับน้องทอยผมว่าเหมือนน้องโบกี้น้องโบกี้สวยน่ารักใช่ไหมล่ะแล้วก็สวยแต่ว่าพอน้องก็จะมีความมั่นๆที่มันเหมือนว่าเอ้ย จะเข้าไปคุยกับเขามันมันเหมือนเขาจะยิงแต่มันไม่ได้ยิงอ่ะเพราะเขาคุยสนุกนึกออกใช่ไหมเออมันจะมีมาดของเขาแบบนั้นเนี่ยประมาณนั้นอ่ะเนาะคล้ายๆน้องโบกี้อ่ะ โบกี้ไลออนอ่ะนะครับก็ประมาณนั้นสำหรับผู้หญิงนะถ้าผู้ชายผมนึกไม่ออกจริง <laughs> นึกภาพไม่ออกยกตัวอย่างน้องโบกี้แล้วกันนะครับ เออถ้าเกิดคลิปนี้ไปอยู่อีกสิบปีก็ อาจจะ ตามหาชื่อนะครับผมไม่รู้ยกตัวอย่างตามตามวันเวลาที่ผมพูดนะอ่ะนี่คือบุคลิกประมาณนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยมั่นแต่งตัวดีนะครับแต่ก็มีความแบบเปิดรับผู้คนอยู่พอสมควรถ้าเป็นผู้ชายก็ประมาณเดียวกันนะครับถือว่าเป็นเป็นความมาดมั่นถ้าเป็นผู้ชายผมก็อาจจะชอบนะลักษณะที่ยิ้มแล้วก็มีความเพราะว่าหนึ่งเก้ามีความเป็นผู้ชายอยู่เนี่ยมีความมั่นๆอยู่ในนั้นอยู่แล้วมันก็ อาจจะดูดึงดูดนะครับเพศตรงข้ามได้เช่นเดียวกันก็นี่คือหน้ากับหลังเนาะอ๋อลืมบอกไปเรื่องของอาชีพที่เกี่ยวกับสี่ สี่หกหนึ่งห้าผมมองว่าได้หลากหลายนะ ลักษณะบุคลิกแบบนี้ได้ทั้งงานบริการได้ทั้งงานราชการอะไรได้หมดเลยนะครับผมอ่ะ อันนี้คือหน้ากับท้ายนะครับเรื่องต่อไปพอดีทิ้งท้ายเรื่องของแรงดึงดูดใช่ไหมก็พูดถึงเรื่องความรักเลยแล้วกัน สี่หกหนึ่งเก้าถ้าเป็นบุคลิกภายนอกผมว่าดึงดูดดี อ่ะอันนี้ให้ผ่านแต่ถ้าเรื่องของอารมณ์อารมณ์เนี่ยเวี่ยงหน่อยนะ <laughs> มีความผมจะบอกที่มันอยู่ท้ายมันมีความเอาแต่ใจสูง คือถ้าได้ถ้าอยากได้อะไรมันต้องได้ไงเราเป็นคนที่พิจารณาอยู่พอสมควรว่าสมมุติถึงจะเปิดใจแล้วก็ตามแล้วจะคบกันแล้วก็ตามแต่ว่า ผมว่าเปิดใจเพื่อจะคบหาดูใจกันไงใช้เวลานานกันนะถึงจะเปิดแบบเออเป็นแฟนกันไง คือกว่าจะแต่งงานกว่าจะอะไรอาจจะนานเพราะว่ามันเลือกหน่อยแต่ ถ้าเกิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับเหตุการณ์ที่แบบว่าเออคบแล้วแบบเฮ้ยคุยกันวันแรกก็คุยรู้เรื่องแบบคุยไปสักพักไปสักคือเหมือนอะไรมันลงตัวไปหมดเงี้ย เหมือนแบบมี มีธงในใจประมาณสิบข้อแล้วผู้ชายหรือผู้หญิงคนเนี้ยที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ย เขาเออธงครบมาเลยแต่แรก ใช้เวลาไม่กี่นานก็เออ ตัดสินใจแต่งเร็วๆเลยก็มีนะ ก็มีนะครับแต่เอาแน่ๆคือจะไม่ใช่แบบพวก สี่หกหนึ่งเก้า จะไม่ใช่แบบเจอปุ๊บรักปั๊บ one night stand ไงไม่ใช่แน่ๆ เพราะจะคิดเขาจะมองก่อนนะครับยกเว้นกรณีที่มันจะไปอย่างนั้นจริงๆนะ นี่หมายว่าเออนะผู้ชายแต่ถ้าจะรู้นะจะไปอย่างนั้นอันนั้นคือซื้อนะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับความรักนะครับแต่อันนี้เราพูดถึงความรักไงนะ เออโอเคนะครับนี่คือเรื่องของความรักเรื่องต่อมาเรื่องของการเงินอ่ามีหกหนึ่งต้องเก็บเงินอยู่จริงหรือไม่ สำหรับผมมองว่า การจัดการดีแล้วกัน อืม ถามว่าจ่ายไหมมันต้องมีจ่ายแหละ ไม่ใช่ไม่มีคนในโลกนี้ที่มีเงินแล้วไม่จ่าย มันก็จะมีจ่ายอย่างน้อยก็ปัจจัยสี่ นะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องหาตังค์หาเก่งครับ เต็มสิบให้แปดให้เก้าเลย อาจจะไม่ได้หวือหวาแต่หาได้ตลอด ช่องทางหาหลากหลาย บางทีพอมันได้จาก ถ้ายิ่งทำงานที่เกี่ยวกับการพูดจาการพูดจาการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะได้ช่องทางไหนก็ตาม เขาทำได้ดี การเงินนี่เชิงบวกนะครับ เต็มสิบ เต็มสิบบวกลบนะ ทั้งเรื่องการจัดการและเรื่องการหาเนี่ยกูให้แปด เจ็ดถึงแปด เพราะมันอาจจะไม่ดูหวือหวา แต่ว่ามันหาได้เรื่อยๆ พัฒนาการที่ดี เกี่ยวกับการหารายได้นะครับผม อ่ะ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มในวันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ทั้งทาง Channel YouTube ชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ หรือว่าจะเป็นทางเพจ นะครับครูเอกเลขพยากรณ์ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ น่าจะตอบโจทย์คนที่ขอเข้ามาไม่มากก็น้อยนะครับ ทาง Channel YouTube ผมครูเอกจะพยายามทำให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ จะทำทุกวันแหละนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือคิวประมาณเกือบปีนะครับ <laughs> ทีแรกมันเป็นปี สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า คิว อันนี้เริ่มลดมาหน่อยแล้วเหลือประมาณ สามร้อยห้าสิบ <laughs> นะครับ ก็จะพยายามทำทุกวันทุกวัน เพราะว่าเลขไม่ซ้ำกัน ยังไงทำไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ กดติดตาม แล้วก็ถ้าเกิดว่าสะดวกก็เปิด ทิ้งไว้ให้ครูเอกด้วยก็ได้นะครับ ถ้าไม่ฟังก็ไม่เป็นไร <laughs> ขอยอดแล้วกันนะครับ เป็นรายได้ให้ครูเอกทางนี้แล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านมากครับ เราเจอกันนะครับ มีความสุขมากๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ